สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมวันนี้เราไม่ได้มา กำจัดปีศาจยักษ์กับลีแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เป็นขั้นพิเศษนะครับผมขั้นรายการหน่อยนะครับ ก็คือเอ่อ มาแนะนำนะครับ แนะนำทีมลง raid กิกันเทอุสนะครับ แบบ auto นะครับ เห็น เอ่อผมไปเจอเขาเรียกว่าไง เหมือนจะไปเจอคลิปแนะนำ เขาเรียกว่าคนที่เขาแนะนำนะครับ ในกลุ่ม ของ เขาเรียกว่าอะไรวะวันนี้วันนี้เลยอ่ะเพิ่งเพิ่งเห็นนะครับ ของน่าจะคุณชื่อ เซียนฮาร์ดอะไรเนี่ยแหละ เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เห็นเขามาแนะนำทีม ทีมที่เอาไว้ auto กิกันเทอุสนะครับผม ก็ เขา แนะนำมาว่าอย่างน้อยเนี่ยต้อง สักสองร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ ถึงจะ work ชัวร์ๆนะครับ แต่ว่าทีมผมเนี่ยไม่ถึงหรอก อ่า พูดง่ายๆคือไม่ถึงหรอกสองร้อยเจ็ดสิบอะ เพราะว่าขนาดทีมหลักผมใส่ของเต็มเนี่ย มันไม่ถึงเลยนะครับสองร้อยหกสิบเองนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยหกสิบนี่แหละ อ่ะก็ให้ดูทีมกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็เป็นทีม auto ที่ผมจัดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลย ก็เป็น แถวหน้าเป็นเดลโลนนะครับ เดลโลนนี่จริงใส่ speed ก็ได้ ใส่โจมตีก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเดลโลนใส่โจมตีนะ แล้วก็แน่นอนเดลโลนเป็นตัวแท้งเนาะ เพราะฉะนั้น เดลโลนต้องตายยากที่สุดนะครับ นั่นก็คือใส่เป็น เอ่อ อะไรวะ ใส่เป็น อมตะ เออ โทสะสองชิ้นนะครับผม แล้วก็อมตะที่เป็นตายเกิดหนึ่งชิ้นนะครับ พร้อมกับของรักเดลโลนนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวต่อไป เป็นราเชลนะครับผม ราเชลก็เป็น เซตเพิ่ม level skill นะครับ ก็ level skill ของราเชลก็ทำให้ศัตรูมัน อ่อนลงเนาะ เราก็ได้ buff เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแหวนจันทราชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นตายเกิดด้วย แล้วก็อมตะด้วยนะครับ อันหนึ่ง แล้วก็ของรักก็เป็นของรักราเชลเช่นกันนะครับ damage หลักของเรานะครับ นั่นก็คือโคเซตนั่นเอง โคเซตก็จะเป็น อมตะหนึ่งอัน แล้วก็เป็นประดับคินะครับ แล้วก็ ยอดมนุษย์นะครับผม ส่วนคิดคิดก็เป็นประดับลด cooldown ยอดมนุษย์สองอันนะครับ แล้วก็ประดับอมตะนะครับ ที่เป็นโทสะ โทสะที่คืออมตะ โอ้ยปวดหัวเหลือเกินทำไมไม่ตั้งชื่อตรงๆวะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงสายโจมตีแน่นอนนะครับ ใครมีเดลโลนก็ใช้เดลโลน มีอะไรที่เป็นสายโจมตีนะ ขอเป็นสายโจมตีจะดีที่สุดนะครับ ผมใช้ยอนฮี แล้วก็ แผนนะครับ เป็นแผนปืนใหญ่ ปืนใหญ่สองนะครับ ผมว่าแผนอื่นก็น่าจะใช้ได้ แต่ปืนใหญ่สองน่าจะ อาจจะเป็นแผนที่ทำให้ได้ damage เยอะที่สุดนะ เออ แล้วมันยืนไอ้นี่ด้วยแหละ ยืนดีด้วยแหละ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปดู Mastery Mastery นะครับ Mastery ผมใช้เป็น raid อ่าไว้ลง raid โดยเฉพาะนะครับ นั่นก็คือ ห้าสิบห้า สามสิบห้าโจมตีหมดเลยพูดง่ายๆอ่ะโจมตีหมดเลย skill เป็นเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มีเวลยี่สิบห้านะครับเป็น เพิ่มพลังพันธมิตรนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จริงจะใช้เป็นแบบตีไกลก็ได้หรือว่า จะใช้เป็นเพศโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับแต่ผมใช้เป็น ให้มันได้ทั้งสอง role อ่ะก็คือให้ทุกทั้งทั้งคู่เลยทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับเพิ่ม อ่าแล้วก็โจมตีหมดเลยอย่างที่บอกนะครับผม นี่ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ผมลองมาประมาณสักสิบรอบติดนะ ก็ผ่านหมดทุกรอบนะครับไม่มีรอบไหนที่ไม่ผ่านนะครับมีแต่แค่เกือบแต่ก็ยังผ่านนะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ลงให้ดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะไปเลยใช้ตั๋วเข้าแล้วก็ปล่อย auto เลยครับ อ่าเอาไว้ฟาร์ม Moonstone นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวลงก็จะ blink ไปก่อนเลยนี่ไง หมุนหมุนให้ดูนี่ครับ นี่ก็ไอตัวหลังก็ยิงไป อ่าแป๊บเดียวห้าสิบเปอร์แล้วครับผม ปิ้ว อ่าเรียบร้อย เหลือสิบสี่เปอร์ครับ ก็จะโหลดกลับกลางแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ จบ อ่าประมาณนี้นะครับผม เนี่ยผ่านแล้วนะ ใช้เวลาไวมาก พอดีกดกดไปดูในฟอรัมแล้วไปเจอพอดีนะครับผม ก็เลยเอามาทำคลิปแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ผมก็เพิ่งเนี่ยแหละเพิ่งรู้เนี่ยแหละเออ เราก็เอามาแชร์ แต่ในกลุ่ม Facebook ไม่รู้มีใครน่าจะมีคนมาแนะนำแล้วมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้ดูในกลุ่ม Facebook นานแล้วนะครับขี้เกียจเข้าไปดูไม่มีเวลาเลยนะครับแม้แต่เวลาเล่นเกมยังไม่มีเลยนะ นี่ไง โอ้มันเฟี้ยวอยู่นะเออไว้ฟาร์ม Moonstone นะครับเปิดทิ้งไว้ ได้ทั้งคืน นี่ครับ มันแทบมันมันผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออ นี่ครับจบแล้วเห็นไหม อ่า นี่แล้วมันก็จะเลือกเป็นอันแรกนะครับถ้าเราปล่อย auto เนี่ยจนหมดมันจะเลือกอันแรกให้นะ นี่เห็นไหมเนี่ยก็ได้เหลือยี่สิบห้าผมว่าก็ดีกว่า อ่าอาจจะดีกว่าไปหาตี้ลงเนาะเพราะว่าใบเรามีเยอะอ่ะมีสองร้อยอย่างเงี้ย อีกรอบนึงอ่ะให้โชว์โชว์ชัดเจน เดี๋ยวเลือกเป็นในนี่ดีกว่า เลือกเป็นเซอินนะจะได้เอ้ย โคเซสนะจะได้เห็นมุมไกลๆนะครับ นี่ นี่ฮะ เดี๋ยวถ้ามีของรักโคเซตของรักคิดมานะ ผมว่าไอ้นี่กว่านี้อีก เล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ เหลือเลือดสามล้านครับ ถึงไอ้พวกไอ้สองตัวนี้จะตายก็ไม่มีปัญหานะ ผ่านอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีม auto กิกันเทอุสนะครับ ไว้ฟาร์ม Moonstone นะครับโอ้โห จะได้กดตัวถัดไปนะ อาจจะเป็นเจฟอาจจะเป็นอะไรอย่างงี้นะ เอาไปกดเล่นกันนะครับ หรือใครแบบยังขาดตัวโน้นตัวนี้นะครับ เอาไปฟาร์มไปกดเล่นกันได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งเล่นระดับโหดต่อแล้วนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ